โอ้ย เดินไปตรวจความเรียบร้อยกันหน่อยดีกว่า ไปกันเถอะ อืม ก็ดีนะ เอ๋ รถตุ๊กตุ๊กใครวะน่ะ น่า น่าขโมยจังเลย งั้นไปกันเถอะ ไป อุ๊ย ไม่มีใครใช่ปะ อุ้ย สวยเลย ไปกันเถิด ไปเลย รถใครไม่รู้ เอ้าโห รถพังเรียบร้อย ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นคนชอบแมปทหารไทยกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับพันเอก ที ยู อี เอส สี่ หนึ่งสอง เป็นเลขาธิการเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับ แล้ววันนี้ผมมีอะไรบอก ผมมีตาตา YouTube แล้วนะครับ และพร้อมกับเงินหนึ่งล้านข้างล่างนะครับ นี่ แจ๋วเลยครับ แล้ววันนี้ถ้าถามว่าผมนั่งรถตุกๆทำไม ผมจะพาไปทำอาชีพต่างๆในการหาเงินนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วิธีการหาเงินวิธีแรกกันดีกว่าครับ โอเคครับ ไป let's go มานะครับ มาที่วิธีการหาเงินนะครับ วิธีการแรกก็คือการตัดไม้นะครับ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปอันนี้นะครับ ก็จะรู้ว่ามาก่อนนะครับ ก็จะรู้มาก่อนว่าวิธีการหาเงินจะมีสองวิธีนะครับ ก็คือหนึ่งวิธีการตัดไม้ สองวิธีการตกปลานะครับ แต่ตอนนี้มีเพิ่มมาสองวิธีนะครับ เดี๋ยวค่อยบอกตอนใกล้ถึงแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปวิธีแรกกันก่อนครับ ตอนนี้ผมได้ทำเงินเป็นศูนย์บาทแล้วนะครับ เพื่อจะให้พิสูจน์ดูว่ามีแล้วเราทำเราได้กำไรเท่าไหร่ เราได้เยอะเท่าไหร่ มาที่วิธีการตัดไม้อาชีพตัดไม้กันดีกว่าครับ นี่เราก็จะไปหยิบขวานแบบนี้ เสร็จปุ๊บมันก็จะมาอยู่ในกระเป๋าแบบนี้นะครับ นี่ A X E เนี่ยครับ เอามาใส่เลย เสร็จปุ๊บก็ก็จะตัดไปตรงนี้นะครับ นี่มันก็นี่นะครับ ตัดไปเรื่อยๆครับ จนมัน จนมันต้นไม้มัน drop ไม้มาให้เรานะครับ ตัดเรื่อยๆครับ นี่มันก็จะ drop มาแบบนี้นะครับ อันนี้พอได้มาแล้ว นี่นะครับ อันนี้จะเป็นไม้เลเกลองนะครับ หรืออ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ อันนี้จะได้ประมาณเจ็ดสิบนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ การทำอันนี้ เดี๋ยวเราตัดไม้ให้หมดอันนี้ดีกว่าครับ ตัดทุกต้นเลยไป เดี๋ยวเราตัดทุกต้นเลยครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ตัดทุกต้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่ายอดรวมที่เราตัดได้เท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เราตัดทุกต้นเสร็จแล้วนะครับ ไปครับทุกคน มานะครับ ก็มาที่ต้นสุดท้ายนะครับ เราตัดด้วยความพยายามอย่างยิ่งนะครับ เพื่อเราจะได้มีเงินร้อยเงินล้านนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ เราก็จะเอาไม้ที่ได้ในกระเป๋าตามนี้นะครับ เอาไปขายกันเถอะ นี่ครับ เอาไปขายกันเถอะ ปึ๊บ อันเนี้ยการขายนะครับ มันจะขายไม้ทั้งหมดที่กระเป๋าของเราทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาดูยอดเงินข้างล่างกันนะครับ จะขึ้นจากเจ็ดสิบจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะครับ ขึ้นมาพันห้าร้อยแปดสิบห้าบาทนะครับ ก็ดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่ แบบ ไม่ ไม่ไม่ไม่อยากเดินไกลอะไรประมาณนี้นะครับ อ่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โดยวิธีการตัดไม้นะครับ การตัดไม้ก็จะใช้ขวานแบบนี้นะครับ โดยรวม การตัดไม้ผมให้ประมาณแปดเต็มสิบนะครับ พอได้เงินก็เยอะมากเลยครับ นี่ถ้าตัดไม้เขาทำแบบมาดีมากเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพิธีวิธีต่อไปดีกว่าครับ ไปครับ let's go รถตุ๊กตุ๊กเสียงทายมาแล้วจ้า พร้อมไปหาเงินแล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โห รถอะไรวะเนี่ย โอ้โห รถอะไรวะเนี่ย ไปครับ ไปวิธีการหาเงินวิธีที่ สองกันเลยนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ถ้าดูคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ ก็จะรู้กันรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าวิธีตกปลามีสองวิธีนะครับ อันนี้คือวิธีที่สองจุดตกปลานี้นะครับ ที่เขียนไว้อยู่ตรงนี้นะครับ จุดตกปลานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาหยิบเบ็ดตรงนี้นะครับ มาคุยกับลุงหมอกนะครับ นี่ แล้วลุงหมอกจะถามว่าคุณจะทำอะไร แล้วเราก็ต้องบอกว่ารับเบ็ดตกปลานะครับ เพื่อเอาไปตกปลานะครับ เมื่อได้เบ็ดตกปลามาแล้ว ก็จะอยู่แบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็เดินไปที่ท่าน้ำได้เลยนะครับ นี่ มานะครับ ท่าน้ำ ไปนะครับ เราเป็นคนชิวๆครับ ไม่มีอะไรน่าห่วง โอ้โห ตกน้ำครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะแบบนี้นะครับ นี่ตามแบบนี้นะครับ นี่ได้ปลามาแล้ว ปลาอะไรเอ่ย เมดฟิชนะครับ ปลาอะไรเนี่ย มืดชะมัดเลย โอ้โห ปลาอะไรครับเนี่ย น่าจะหนักน่าดู กำไรดีแน่นอน ตกเลย อันนี้แหล่งหาเงินแหล่งที่สองนะครับ การตกปลาเราก็ต้องเอาตกปลาที่ได้เรามาขายนะครับ เก้าศูนย์สอง ขอครูฝึกหน้าค่ายหน่อยค่ะ อ๋อ เขาเรียกครูฝึกกรมยุทธนะครับ แล้วพี่ไม่ใช่กรมยุทธเหรอ อ๋อ ใช่ครับ แต่ว่าผมได้สื่อสารให้ลูกกรมของผมไปหน้าค่ายแล้วครับ โอเคครับ ตามนี้นะครับ นี่ครับ อุ้ยอุ้ยปลา ปลาอะไรครับเนี่ย ดี ได้เลย ปลาอะไรเอ่ย เมดฟิชเหรอ เฮ้ย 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 สมอลฟิช ปลาทองนะครับ โอ้โห ทองเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราได้ปลายักษ์กันดีกว่าครับ ผมลืมบอกนะครับ มีปลายักษ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตกจนได้ปลายักษ์นะครับ โอเคครับ ไปกันเลยครับ ทุกคน ผมได้อะไรดูสิ ผมได้ปลายักษ์ แล้วก็ผมมีถึงสามตัวด้วยกันนะครับ นี่ แล้วนี่นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สาม สี่ ห้าตัวเลยนะครับ โอ้โห เราเนี่ยมันเก่งจริงๆ เราไปขายกันดีกว่าครับ วิธีการขายนะครับ เราก็จะคุยกับลุงหมอกนะครับ เราคุยกับลุงหมอกเสร็จปุ๊บ เขาลุงหมอกเขาจะถามว่าคุณทำอะไร เรากดขายปลาทั้งหมดนะครับ ได้ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นี่รวมปลายักษ์นะครับ ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ผมให้ประมาณหกเต็มสิบนะครับ วิธีการตัดไม้ดีกว่าครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปซิ่งรถตุ๊กๆที่ตกน้ำไป อ่ะหยอกหยอกครับ เดี๋ยวเราจะเสกใหม่นะครับ เราจะไปจุดถัดไปกันเลยดีกว่าครับ ขออภัยนะครับ ลิ้นพัน เดี๋ยวเราจะไปที่อะไรอะ จุดตัด ไม่ใช่จุดตัดสิ จุดหาเงินจุดที่สามกันเลยครับ แต่ยังไม่บอกนะครับ ไป let's go ทุกคนระหว่างเดินทางมีพระองค์เจ้าครับ ทรงอยากพาให้ข้าพเจ้าไปส่งที่พระราชวังนะครับ เดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะพาไปพระองค์ไปส่งที่ราชวังก่อนก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้รถขึ้นเนินไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ส่งพระองค์เสร็จแล้วไปอยู่ที่จุดหาเงินกันดีกว่าครับ ไปครับ let's go ตอนนี้เราได้ส่งพระองค์เสร็จแล้วนะครับ แล้วที่ผมลืมบอกไปนะครับ เราขาดไม่ได้เลยก็คือจุดตัดไม้จะอยู่ข้างข้างตึกทหารม้านะครับ ส่วนจุดตกปลาจะต้องได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับ เพราะเนื่องจากอยู่ในเขตของกองทัพเรือนะครับ แล้วก็การ ต่อไปก็คือการหาเงินด้วยวิธีการ อะไรอะเฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ด้วยวิธีการ เอ่อ ตัดต้นกล้วยนะครับ นั่นนะครับ เอากล้วยไปขายนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปเลยนะครับ ซึ่ง อุ้ยโอ้ ขออภัยครับทุกคน ตุกตุกเถื่อน การตัด เอากล้วยไปขายนะครับ จะอยู่แถว อยู่ข้างๆตึกทหารพรานนะครับ ก็จะมีถนนขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะมีสามแยกตรงนี้ เอ้ย แยกตรงนี้นะครับ ให้เราตรงตรงไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ รถตุกตุกไม่ไหวแล้วครับ ทรงนี้ นี่ ไปนะครับ จุดตัดไม้แห่ จุดอะไรอะ ตัดกล้วยแห่ จุดเอากล้วยนะครับ ให้ตัดกล้วยไปขาย ไปนะครับ ไป ขึ้นเนินอีกแล้วครับ รถตุกตุกจะไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย ไปนะครับ โอ้โห เนินแท้ นี่นะครับ เราก็จะเห็นต้นต้นกล้วยอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ต้นกล้วย เฮ้ย เราเลยไปไหนเนี่ย ขออนุญาตกลับรถนิดนึงครับ นี่นะครับ ต้นกล้วยนะครับ นี่ เราก็จะหยิบกล้วยแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขีดอยู่ข้างล่างให้เรานะครับ นี่พอเก็บปุ๊บ เราก็จะได้มาอันนี้นะครับ อ้าว เนี่ยนะครับ กล้วยกล้วยก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับ ให้เราเก็บไปเรื่อยๆครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดสวนเลยแล้วครับ โอเคครับ เราตัดไปตอนที่เก็บหมดสวนสวนแล้วนะครับ ไปครับ let's go ต้นสุดท้าย โอเคครับทุกคนตอนนี้เก็บเสร็จแล้วครับ กล้วยเต็มกระเป๋าเราเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะเดินทางย้อนกลับไปนะครับ ไปนะครับ เราก็จะเดินทางย้อนกลับไปทางข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ ย้อนกลับไป ทางขวานะครับ นี่เราก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้รถไม่น่าขึ้นไหวครับทุกคน เราเดินขึ้นไปดีกว่าครับ รถไม่น่าขึ้นไหว ไปไป นี่อย่างเท่เลย โอ้ เมืองนะครับ อ๋อ มัว ไปกันต่อครับ ไป ว้าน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 าำนี่ครับ เราก็จะเอามาขายตรงนี้นะครับ นี่จะเจอสามแยกนะครับ ให้เราเลี้ยวขวามา เอ้ย เลี้ยวซ้ายมานะครับ เราก็จะเจอผู้หญิงอยู่ตรงนี้นะครับ คือพี่ตั้งโอของเรานั่นเองครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะเดินทางไป อันนี้ไปขายนะครับ ขายกล้วยนะครับ นี่กดขายไปเลย ได้มาห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้ผมให้ ให้ประมาณหกเอ้ย หกถึงเจ็ดเต็มสิบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปวิธีที่สี่กันเลยนะครับ ไปกันเลย ตัดไปตอนที่ไปกันเลยนะครับ นี่นะครับ วิธีการไปตัดไม้ เอ้ยไม่ใช่ วิธีการไปหาเงินวิธีที่สี่นะครับ เราก็ถ้าจำไม่ผิดจะต้องเดินวิ่งรถตรงไปนะครับ โอ้โอ ไม่ใช่ครับ ขออภัยครับทุกคน โอ้หลงทางครับ ขออภัยครับ ไปครับ น่าจะย้อนกลับไปทางนู้นนะครับ โรงรับจำนำก็จะมีจำนำรถอะไรประมาณนี้ครับ นี่เจอแล้วครับ นี่จะเป็นจุด เพาะอะไรวะ อะไรครับ แปรรูปแอปเปิลนะครับ นี่ นี่ แปรรูปแอปเปิลนะครับ ก็จากตรงที่อันนั้น ทางโค้งอันนั้นย้อนกลับมานิดนึงนะครับ ก็จะเจอที่แปรรูปแอปเปิลนะครับ เราก็จะเก็บแอปเปิลนะครับ ให้ได้ห้าชิ้นนะครับ แล้วเราก็จะเอาไปแปรรูปแล้วได้มาเป็นเงินนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ เดินไปที่ต้นไม้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหลอดเหมือนการทำกล้วยนั่นเองนะครับ เราก็จะตัดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงครบทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เราได้แปรรูปกันแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน let's go โอเคนะครับ พอเราครบทุกต้นแล้วนะครับ ตอนนี้เดินช้ามากครับ ถ้าเราครบแล้ว เราก็จะมาขับรถไปที่แปรรูปกันนะครับ ซึ่งที่แปรรูปจะอยู่ตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ นี่ นี่นะครับที่แปรรูปนะครับ จะอยู่ตรงนี้เช่นกันครับ นี่ ถ้าจะไม่ผิดนะครับที่เอ่อแป๊บนึงนะครับ สมองเออตึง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 ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมอยู่ที่จุดแปรรูปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่แถวๆตรงนี้เนี่ยแหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ ไปครับทุกคน มานะครับ ก็จะอยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้นะครับ ขาวๆอันนี้นะครับ เราก็จะเดินมาที่หลังร้านนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้จะมีเจ้าฟ้าเดียอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แพ็คแอปเปิลต้องใช้นี่นะครับกำลังทำอยู่นะครับ นี่กดไปนะครับ ก็จะเดินขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ทางทางโค้งนะครับ เมื่อกี้ผมขออภัยนะครับ ผิดพลาดนิดนึง ผิดพลาดทางเทคนิค นี่นะครับ ถ้าเราขยันเราก็ต้องทำให้สำเร็จนะครับ นี่ คนเราขยันเราก็จะรวยได้นะครับ ไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำไงต่อ ลืม <laughs> เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ลืม เดี๋ยวขออนุญาตไปสืบข้อมูลสักครู่นะครับ ขออภัยครับทุกคน ต่อไป อ๋อ ผมรู้แล้วครับ เราต้องตรงไปที่วัดเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเถอะครับ นี่ ตรงไปที่วัดเรื่อยๆ เห็นเขาสืบข้อมูลมานะครับ ที่ผมได้ข้อมูลมาครับ ตรงไปที่วัดเรื่อยๆ นี่นะครับ วัดก็จะอยู่นี่นะครับ วัด พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยครับตอนนี้ นี่ตรงไปที่วัด นี่นาเลี้ยวเข้าวัดไปเลย เอ้ยไม่ใช่ มันจะมีบ้านอยู่ แป๊บหนึ่งนะ ตรงไปเรื่อยๆ จะมีบ้านอยู่ อืม ไม่ทราบว่าบ้านอันนี้หรือเปล่า เฮ้ย หน้านี้แหละ น่าจะบ้านอันนี้แหละ ไปนะครับ นี่ไง ได้แล้วครับ เจอแล้วครับ หูย เจ็ดร้อยเลย หูย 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 เจ็ดร้อยเลยอ่ะ โอ้ย อันนี้ให้แปดเต็มสิบครับ โอเค เดี๋ยวก็ ผลโดยโดยรวมนะครับ การตัดไม้ การตกปลา การตัดต้นกล้วย การแปรรูปแอปเปิลนะครับ ให้โดยรวมประมาณ เจ็ดเต็มสิบนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่ดูรับชมจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน วันหลังผมจะทำคลิปสนุกๆมาให้ดูอีกนะครับ